และลืมข้อสุดท้ายนะข้อไหนเอามาอีกนิดมาเดี๋ยวจะแถมข้อสุดท้ายฮะ
ข้อสุดท้ายนี่เดี๋ยว ข้อสุดท้ายเนี่ยบอกถ้าจะขับไล่รัฐบาลเพราะเพื่อล้มล้างระบอบทักษิณ
อ๋อ
คุณก็ต้องตอบให้ได้เหมือนกันว่า
ก็
แล้วจะทำอย่างไรกับคนที่เลือกรัฐบาลเกือบ15 ล้านเสียง แล้วคุณจะทำยังไงทำไมประชาชนยังเลือกพลังประชาชนทำไมพลังคนประชาชนยังเลือกเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
อ๋อจ่ายตังค์ จ่ายตังค์
ตอบง่ายๆเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ชอบการบริหารแบบทักษิณแล้วทำไมจึงชอบอยากล้มนัก
ซื้อเสียง อืม
แล้วคุณรู้ไหม
ฮะ
ถ้าสุดท้ายเขาบอกว่าแล้วคุณตอบได้ไหมยึดเงิน 46,000 ล้านยึดเขาเนี่ย
อืม
ก็หาอะไร
อืม
ยึดไปนะไม่รู้
อืม
อภิสิทธิ์พูดแล้วพูดอีกแล้วงี้จะมาทวงเงินด้วยเหรอ
ฮะ
อืม
เอ้า เขาไม่ได้ทวงเงินแต่มึงก็ต้องคืนเขา
อืม
อืม
เพราะวันนี้ที่ผมพูดตรงๆเอาคอยดู ถ้าตราบใดท่านนายกทักษิณเหยียบแผ่นดินไทยเมื่อไหร่นะ
อืม
คุณคอยดูได้เลยว่าไอ้คนที่ปล้นเงินเขาไปอ่ะมึงโจรนะ
ฮะ
น่ะ
มึงไปยึดมึงเอาหลักอะไรไปยึดเงินเขา
อืมอืม
อืม
ยึดทรัพย์สินเขา
พี่อย่าพูดงี้ดิเดี๋ยวเขารู้ตัวก่อน
อืม
ฮะ
โอ้แต่มีคำถามนี้นะคุณจิพงศ์น่าสนใจมาก
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ถ้าจะมากล่าวหารัฐบาลบอกว่า ให้โลกรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยเนี่ยนะฮะต้องตอบให้ได้ก่อนว่าทั่วโลกเขาให้เครดิตใครมากกว่ากัน
อืม
ระหว่างคุณยิ่งลักษณ์กับคุณอภิสิทธิ์
อืม
นี่คำถามนะเขาถามว่านานาประเทศ นะทั้งเชิญชวนทั้งมาเยือน
ครับ
จนหัวกระไดไม่แห้งนะเพราะอะไรกัน
เออ
ต้องตอบให้ได้ก่อน
ฮะฮะ
ข้อสุดท้ายฮะ
ครับ
ทำไมจึงไม่มีใครส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนที่เร็วแสนเร็วอย่างคุณทักษิณมาประเทศไทย
อืมอันนี้ก็ต้องตอบคำถาม
ตอบให้ได้ก่อน
หลายๆเรื่องให้ครบก่อนนะ
ครับ
เมื่อกี้มีท่านผู้ชมฮะ SMS มาบอก
ฮะ
นะครับว่า วิชาจิตพิสัยเนี่ยเป็นวิชาที่ให้คะแนนฟรีๆ10 คะแนน
อ๋อ
ก็มันมีอยู่
คือเหมือนจะไปเพิ่ม
เขาเหรอ
แต่เขาก็บอกว่าเมื่อกี้เขาแจ้งมาแล้วนะโรงเรียนนี้ไม่ได้อยู่ที่กทม
กัน
ฮะ
เอาละ
แต่ก็คอขาวนี่ไม่ใช่ม่วงคอขาวอยู่ที่บุรีรัมย์
อ๋อ
นี่ทำที่บุรีรัมย์
อืม
ก็น่าจะบอกฮะไอ้ทายาทไอ้ห้อยมาก
เอออ่ะ
แต่ผมจะบอกฮะเมื่อกี้คำพูดเมื่อกี้นี่
ครับ
คุณรู้ไหมว่าท่านนายกเขาสัมภาษณ์ว่าไงเรื่องนี้
สัมภาษณ์ว่า
น่ะ
กรณีเนี่ยที่เกี่ยวกับไอ้เหี้ยทวินกระโปงใหญ่เนี่ย
ไอ้กระปุกเปลี่ยนสีนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยคือเป็นไส้เลื่อนเนี่ยเดินขากลางเหมือนหมา
อืม
อ๋อละ
รอดในตัว
เออ
รู้ป่ะนายกพูดมานักข่าวก็ถาม
แล้วไปรู้อะไรว่าเขาไส้เลื่อนวะเนี่ย
ก็มันเดินหมารอดได้ตัวขามกลางๆไง
เออ
แล้วไงรู้ป่ะท่านนายกตอบดี
ฮะ
ตอบว่า
ท่านนายกบอกว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารประเทศ
อืม
อืม
ฝ่ายบริหารก็จะทำอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร
น่ะ
เพราะว่าการทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ชัดเจนแล้วมี ก็บอกแล้วประชาธิปไตยมีฝ่ายบริหาร
อืม
ฮะ
มีอำนาจนิติบัญญัติบริหารและก็ตุลาการ
น่ะ
มันเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่จะต้องทำ
อันนี้นายกตีความว่าให้ประชาชนเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องข้าราชการประจำ
อืม
เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่
ฝ่ายบริหาร
ครับ
เขาคิดกัน
ครับ
คืออย่าไปลุกมากอ่ะ
อ๋อ ฮะ
คือนักข่าวก็บางที
และ
<coughs> มันคือผมก็ทำข่าวมานาน
ฮะ
คือเกิดมาก็ไม่ใช่มาทำข่าวซะเลยนะแต่ผมทำข่าวมาเป็น10
อืม
ปีเนี่ยก็ได้แนวคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อันไหนที่เขาไม่อยากตอบเนี่ยสมมติว่าคุณไปจี้เขาได้แล้วมันจี้ทุกวัน
อืม
และนายกก็ตอบโครงนะ
ครับ
ไม่ได้ตอบรายละเอียดตอบหลักการ
ฮะ
อืม
ว่ามันเป็นไงนักข่าวก็จี้ทุกวันนักข่าวมันมีหลายสายนี่
ฮะ
สายที่สั่งจี้เรื่องถวิลผมถามว่าเรื่องถวิลเรื่องขี้ประติ๋วมาก
เด็กเขาเรียกเอาขี้เปียก
แล้ว วันนี้
ขี้เปียกจริงๆ
อภิสิทธิ์มันออกก็บอกว่ามาบี้นายกเรื่องของถวิลเปลี่ยนสี
โดนี่
บี้ให้รับเข้าทำงานตำแหน่งเดิม
อืม
ขี้เปียกขี้เปียกจริงเดี๋ยวจะเอาตำแหน่งเดิมอะตำแหน่งอะไรเลขาอะไร
เฮ้ย เลขาสมช
ไม่เดี๋ยวดูไปเป็นเลขากองขยะเรด้า ไอ้เหี้ยศักดิ์ศรีดีไหม
เออ
คนส้นตีนมันนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่มีทั่วโลกเขาไปเขาจริงๆแล้วเขาต้องลาออก
เฮ้ยอย่างนี้ตอบงี้ได้ไหม
ฮะ
ตอบว่า ก็ จะกลับใช่ไหม
อืม
ให้กลับแต่ให้รอก่อน
นี่ถูก
ก็นี่ไงก็ถวิลยังบอกว่าให้ผมรอไปจน
นี่
ผมเกษียณอายุอีกปีนึงเหรอ
คุณรู้ไหม
เอามาเรื่องของมึงอ่ะ
ก็เรื่องมึงเนี่ยนี่คุณรู้ไหมทั่วโลกเนี่ยเขาบอกเลยว่าฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมีสองฝ่าย
ฮะ
ถ้าวันนี้ฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ ฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ คนของฝักฝ่ายรัฐบาลเก่าไอ้เหี้ยมันต้องลาออกเอง
เขาก็ต้องออกทั้งหมดฮะ
มันต้องออกโดยตามออโต้
นะ
ครับ
แต่ไอ้เหี้ยไอ้นี่บอกพอเขาเอาออกบอกกูอยากจะทำแล้วมึงจะไปทำได้ไงมึงมาจากไหน
นี่ผมบอกนะ
ไอ้ห่า
บอกกรณีผบ.ตร.
ครับ
ผมยกตัวอย่างนี้ก็แล้วกันคือวันนี้ถ้าอภิสิทธิ์มาเป็นนายกปั้ง
อืม
นะ
ใครอ่ะ
ถ้าโลกพลิก360องศานะอภิสิทธิ์มาเป็นนายกปั้งเนี่ย
ใครล่ะ
อดุลแสงสิงแก้วอยู่ไม่ได้
อ้าว
ยังไม่ได้
อยู่ไม่ได้ฮะ
คุณก็ต้องปลดเขาออกไปครับครับ
แล้วถามดิไอ้หูดำแม่งกะกลางแน่
อืม
อืม
จะลาออกทำเหี้ยอะไรเพราะมันรู้ไอ้หูดำอ่ะ
นะ ครับ อืม
มันรู้ว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มากูต้องลาออก
นั่นแหละ
เพราะไอ้สัตว์ชะงักเยอะเหลือเกิน
อันนี้รู้งาน
รู้งานไอ้เหี้ย
เอามากับประเด็นของน้องสุเทพหน่อยนานๆจะออกมาพูดสักทีนะเชนเทือกสุบรรณ
ไอ้เชนเขาทำไมเหรอ
น้องสุเทพนะวันนี้ออกมาจี้ท่านรองนายกเฉลิมอยู่บำรุง
อ้าว
ว่าพูดให้ชัดนักการเมืองสอเสือเนี่ย รับเงินธุรกิจนักธุรกิจเมียสวยเนี่ยมันใครกันแน่
สมชาย
ชื่อเชนเทือกสุบรรณนะฮะ
เชนเทือกสุบรรณนะสสสุราษฎร์นะพรรคประชาธิปัตย์
โอ้ยหน้าตาไอ้เหี้ย
ไม่ผมว่ามันคงไม่ได้หมายความว่าเชนเทือกสุบรรณแล้วมันเดือดร้อนแทนเนี่ย
ก็ไม่รู้เขาบอกน้องชายเขาบอกเป็นน้องชายคุณสุเทพเทือกสุบรรณน่ะ
อืม
เราก็เห็นบ่อยนะฮะแต่ไม่ค่อยพูดนะพวกนี้
ฮะ
กล่าวถึงกรณีที่รองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงระบุว่านักการเมืองอักษรย่อสอเสือ
อืม
ได้รับเงินจากอดีตนักธุรกิจสื่อสารที่ได้ภรรยาสวย
อืม
เพื่อไปล้มรัฐบาลว่าจากการออกมาพูดโดยไม่มีมูลและใช้อักษรย่อแบบนี้ถือเป็นการจงใจเบี่ยงประเด็นบางอย่าง
อืม
เพื่อให้สังคมเกิดความสับสน
อืม
และถ้าท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมมั่นใจในข้อมูลก็ควรระบุให้ชัดว่านักการเมืองอักษรย่อสอเสือคือใคร
ให้ผมแปลไหม
เพื่อให้ คนที่ถูกพาดพิงได้ออกมาชี้แจงว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดจริงหรือไม่จึงขอเรียกร้องให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเลิกพูดจาไร้น้ำหนัก
อืม
ขาดความน่าเชื่อถือ
อืม
ถ้าท่านเฉลิมผมเป็นท่านเฉลิมนะ
ฮะ
ผมพูดต่อพรุ่งนี้เลย
ครับ
สอเสือที่ผมว่าเนี่ย
ก็สุเทพไง
มีสระอุ <laughs> ผมใบ้
เออ
วันละ
ซึ่งอะไรไอ้สุนัขไง
เอาอย่างนี้
ไอ้สุนัขไง
มี สอเสือแล้วมีสระอม
สอเสือมีสระอมด้วย
มีไหม
ไม่มีสระอมบ้านคุณเลย
ไม่ จะบอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะ
นะ
ถ้าเขาบอกว่าไอ้การสื่อสารใช่ไหม
นะ
ไอ้คนที่เป็นเจ้าสัวการสื่อสารมีเมียสวย
เขาบอกนักธุรกิจสื่อสารที่ได้ภรรยาสวย
นะเรื่องสื่อสาร มีเมียสวย
เราเพิ่งแต่งงาน
แล้วเพิ่งแต่งงาน
ถ้าคนอย่างเชนเนี่ยถ้าแปลไม่ออกเลยนะ
แล้วก็ท้องโยเปล่า แล้วก็ท้องโยด้วย
โยด้วย
ครับแล้วก็แต่ก่อนว่าเป็นแต่ก่อนอดีตเป็นขวัญใจกองถ่าย
อืม
ทำไมฮะ
นะเมียเขาเนี่ยอดีตเป็นขวัญใจกองถ่าย เขาว่าเล่นเล่นทั้งหมดฮะ
ฮะ
เล่นตั้งแต่เด็กยกน้ำยันยกแฟกฮะ
อย่างนั้นเลยฮะ
ยกป้ายยกเฮียอะไรนะเมาเข้าไปแล้วออกลูกเซ็กฮะ
อย่างนั้นเลย
อะไรฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นเขาขวัญใจฮะ
โอ
ก็ไม่รู้
้
อืม
นะไม่รู้ว่าใคร
ครับ
และไอ้เฮียนี่แล้วก็ไอ้เฮียนี่เขาก็หน้ามืดนะ
อืม
เขาชอบเขาชื่อเขาชอบของดัง
อืม
ของแปลก
อืม
และไอ้เฮียนี่ก็บอกเลยนะใครด่าเมียก็ไม่ได้นะ
ฮะ
ฮะ
ด่าพ่อด่าแม่ยังพอคบด่าเมียที่รักที่เคารพของมันไม่ได้นะไอ้เฮียเนี่ย
สรุปแล้วคุณให้เงินม็อบจริงไหมเนี่ย
ให้จริงครับ
เหรอฮะ
ให้ทีครับ
ทำไมคุณมีเหตุผลไหมที่ให้สนับสนุน
แต่เฮียเตือนมาโพสต์ด่าเมียผม
อืม
เฮียเมียผมมาไหม
อย่างนั้นเลย
เมียผมอาจจะเป็นสามสอนบ้าง
แล้วคุณจ่ายผ่านใครอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ผ่านไอ้สอเสือครับ
แล้วสองตัวได้ไหมอ่ะ
แล้ว
ไอ้สอเสือสมอะ
สมนะ
นี่ผมบอกว่าจะ
ถ้าอยากมานั่นเมียผมถึงเมียผมจะดอกทองผมก็ยังไงก็รักเมียผมอะ
โอ
เตือนนิดนึง
้
ว่า
อย่า
นิสัยดีจัง
คุณอย่านะผมรักเมียผมนะ
นักธุรกิจคนนี้นะฮะ
ครับ
อย่าเอาเมียไปรู้จักสอเสือเด็ดขาดนะ
อย่านะ
เดี๋ยวนะมึงไอ้ฟับนี่นะ
นี่
ล้วง <laughs> ดูปาก
นมใหญ่ๆอย่างเงี้ยกูชอบ
ลิ้น
ขอแลกไหมแลก
ลิ้น ลิ้นน่าเกลียดมาก
เออ
เดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวก็ได้น้ำตาตกแบบที่เขาตกกันมาแล้ว
เออ
อืม
ร้องไห้กลางสภา
อืม
เออ
ฝากเมียไว้กับตัวเหี้ย
ครับ
อืม
ผลสุดท้ายตัวเหี้ยแย่งไปแดก
ก็เดี๋ยวผมบอกงี้ฮะบอกเชนที่สุบรรณน่ะ
ละทำไม
คุณจำผมไว้นะ
ฮะ
ฮะ
ใครอย่าหวานนะ ถึงผมจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงยังไงใครด่าเมียผมใน
ครับ
Facebook เมื่อไหร่ผมทนไม่ได้
อย่างนั้นเลย
อ๋อเหรอฮะ
ถึงเมียผมจะดอกทองโดนผู้ยี่ผู้ยำมาก่อน
ผมไม่
อืม
แต่วันนี้ปัจจุบันนี้
สนใจ แล้วมันคืออดีต
ผมรักเมียผม
อืม
เพราะเมียผมนมใหญ่
นี่น่านับถือน้ำใจนะ
เมียผมนมใหญ่และผมเป็นคนบ้ากาม
อืม
โอ้
พอท้องออกมาหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเลิก
ก็ยอม อืม
แล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปเอาอีก
วันก่
ยอมรับอย่างนั้นเลยเหรอ
ยอม
อนเห็นออกมาบ่นแล้วนี่
ผมเป็นคนพูดจริงทำจริง
บอกโอ้กินหวานเยอะเหลือเกิน
อืม
กลัวออกลูกเสร็จแล้วมันจะอ้วน
อืม
อ้วนแล้วมันจะ มันใหญ่เกิน
อืม
หายใจไม่ออก
อีกหน่อยไม่ต้องนะ
อืม
อีกหน่อยพอนั่งอยู่บ้านกันนี่ พอเดินมาลูกกินนมข้างนึงนะอ้าวพ่อมาก็มันก็พาดเอาสิอะไรนี่ก็พาดเอาลง
ตวัดเลย
มันเนี่ยมา
โอ้ยอย่างกันมาบวบ
ทั้งพ่อทั้งลูกแม่งแย่งกันดูด
โทษนะ
เพราะว่าไอ้พ่อแม่งก็ต้องจะพ่อมันเป็นคนจังไรจังไรจังไรพี่เลนอยู่ด้วย
เออ
ไอ้หานี่
โทษนมหรือถุงเท้า
เขาว่าวันดีวันดีคืนดีก่อนส่งการบ้านต้องมีดีดหนังกระติ๊งติ๊ง ติ๊ง
อย่างนั้นเลย
แต่ผมสนใจประเด็นที่คุณเฉลิมบอก
ว่า
ว่าจ่ายผ่านสอเสือเนี่ย
เดี๋ยวต่อไหม
ต่อเลย
อักษรย่อสอเสือเนี่ย
ฮะ
นะส่วนหนึ่งนะครับนี่ที่ว่าเนี่ยไอ้นักธุรกิจสื่อสารภรรยาสวยเนี่ย
ครับ เออ
จ่ายผ่านสอเสือแล้วมีสอเสืออีกสอหนึ่ง
อืม
ที่ตนระบุมีตัวตนดำๆเตี้ยๆ
อืม
อ้าว
ทำข่าวอยู่สถานีหนึ่ง วงเล็บไม่ใช่ช่องสี่ เป็นตัวประสานมือสั่นทุกวัน ในเวลา 11 โมงรู้เวลาด้วยนะ
อืม
11 โมงเช้านี่ต้องไอ้นักข่าวตัวดำๆเตี้ยๆทำข่าวอยู่สถานีหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ต้องไปหามือคนมือสั่นทุกวันตอน 11 โมง สมรู้ร่วมคิดแถวสุขุมวิท
ไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยมันจะมีแต่สอเสือ
เดี๋ยวนะ
นะ
เป็นพวกที่เอาไม้เมตรไปวัดที่สุวรรณภูมิ
อืม
ไม่ได้ขัดแย้งผลประโยชน์ เป็นพวก ริษยามารวมตัวกันป่วนเมือง
อืม
ส่วนเรื่องของหน้ากากขาวที่มาชุมนุมวันที่ 6 มิถุนา ก็ให้มาด้วย
อืม
คือมีเงินตกไปด้วยนะ
อืม
ยืนยันไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ต้องเตรียมกำลังพวกนี้เคลื่อนไหวเชื่อมโยงกันหมดและเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ย การเมืองพวกม็อบการเมืองมาเยอะแน่ ตามที่ตนพูดไว้ผู้ว่าคนไหนให้ม็อบเข้ามา
อืม
เดี๋ยวย้าย
ไม่จริงๆแล้วบรรดาไอ้ม็อบชั่วๆเนี่ยถ้ามึงเอามาเกี่ยวกับเรื่องป่าเรื่องถ้าสมมุติว่าทางรัฐบาลเขาไม่ดูแลเนี่ยไม่ว่า
<laughs> นะ
แต่นี่มึงมามึงจัดตั้งมา
อืม
เหมือนกับที่จะถึงวันที่19 20เนี่ย
นะ
ไอ้ม็อบอะไรไอ้แพทย์ชนบทอะไรเนี่ย
ฮะ
ซึ่งวันนี้รู้สึกปัญหาแม่งเยอะจริงๆ
ครับ
ผมพูดจริงๆไงว่าตัวปัญหาเนี่ย
นะ
บอกจะมาคือมึงพูดง่ายๆว่ามึงอะไรมึงบ้าป่ะ
นะ
มึงจริยธรรมคุณธรรมมึงอยู่ไหนเนี่ยที่เป็นแพทย์เนี่ย
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะมันน่าจะมีคนไปยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
68 มันเข้าข่ายเพราะรัฐบาลนี้มาจากการเลือกตั้ง
ถูกต้อง
ไม่ได้ไปขโมยเก้าอี้ใครในสภามา
นะ
ใช่ไหมฮะนี่คือเห็นชัดเจนว่าพวกที่คิดจะล้มล้างรัฐบาลซึ่งจะเห็นได้ว่าจะอยากได้อำนาจมาโดยมิชอบ
ถูกต้องถูกต้อง
โดย ไม่ได้เป็นวิธีทางระบอบประชาธิปไตย
ครับ
คุณอย่าอ้างว่าคุณมาประท้วงมาชุมนุมนี้แล้วเป็นระบอบประชาธิปไตยมันไม่ใช่
นะ
อยากได้อำนาจรัฐบาลคุณต้องให้หมดวาระก่อนแล้วไปเลือกตั้ง
อืม
แต่วันนี้ออกมาเล่นนอกเกมกันหมด
แล้วไปว่ากัน ครับ
ฮะ
ออกมานู่นออกมานี่ไล่ตั้งแต่เอาไอ้คอลัมนิสต์ใหญ่ของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ไทยรัฐ
อืมอืม
จนวันนี้เราบอกว่าไม่มีใครครบ
นะ
แล้วก็ไล่กันไปเรื่อยไล่กันไปเรื่อยจนตัวเล็กตัวใหญ่ดอกเล็กดอกทองช้างลากอึบ
อืม
มากันออกเต็มหน้าเสือหมด
ครับ
ฮะ
คุณนี่ไปเดี๋ยวนี้ไปดูหน้าไอ้เหี้ยแก้วสันเนี่ย มันตัดผมสั้นนั่งในคางอะ
อืม อืม
เหมือนกับคนแม่งใกล้จะชิบหายแล้วอะ
นี่เขา
ไม่นั่งแบบ ทำเหี้ยอะไรก็ไม่เกิดแล้วนั่งนะ
นี่ มีกัปตันการบินไทยเขาเสนอผมมานะ เขาบอกให้เช็ค คุณพูดถึงแก้วสันใช่ไหม เช็คแก้วสันกับขวัญสวงให้ดีนะ
ว่า
ก็แก้วสันหน้าเหมือนม้า
อืม
ขวัญสวงนี่หน้าเหมือนลา
เออ
อืม
ผมเลยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจำชื่อ
มันมาจากไหน
นี่
สับสนจะน่าสับสน
แล้วไปบอกว่าก็